การละหมาดซุนนะห์ของละหมาดซุฮรี การละหมาดซุฮรีนะครับแน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะละหมาดก่อนละหมาดดุฮรีเนี่ย4 รอกาตและก็หลังจากละหมาดดุฮรีเสร็จแล้วเนี่ยก็ละหมาดอีก2 รอกาตนะครับแต่ก็มีหะดีษอีกบทหนึ่งที่อยากจะนำมากล่าวกับพี่น้องในวันนี้ก็คือ นบีเคยละหมาดก่อน4และก็หลัง4คือละหมาดทีละ2มีหะดีษบทหนึ่งได้กล่าวว่ามันฮาฟะซะอะลาอัรบะอิรอกะอาตินกอบละซุฮริวะอัรบะอินบะดะฮาฮารมะฮุลลอฮุอะลันนารนะครับนบีบอกว่าใครที่รักษา ละหมาดซุนนะห์ก่อนดุฮรี4 รอกาตแล้วก็หลังจากดุฮรีอีก4 รอกาตก็คือ ก่อน4และก็หลังอีก4นะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็จะห้ามเขาไม่ให้เข้าไฟนรกหะดีษบทนี้นะครับบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดและติรมิซีอันนะซาอีและอบูดาวุดอิบนุมาญะห์นะครับเป็นหนังสือหะดีษซอฮีฮ์ของอิหม่ามอัลบานีในหนังสือของท่านด้วยนะครับและก็หะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าใครที่ละหมาด ซุนนะห์ ดุฮรีก่อน4และก็หลัง4นะครับฮารามะฮุลลอฮุละฮมะฮูอะลันนัรอัลลอฮ์จะไม่ให้ผิวหนังของเขาเนื้อหนังของเขานั้นโดนไฟนรกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นคุณค่าและความประเสริฐนะครับก็ให้เราได้ปฏิบัตินะครับบรรดานักวิชาการบรรดาผู้รู้ก็ส่งเสริมให้เราได้ปฏิบัติในละหมาดซุนนะห์ประเภทนี้ด้วยนะครับ